นี่ถ้าต้องผูกถ้าต้องผูกเยอะๆนี่ต้องซื้อเครื่องผูกลวดจริงๆนะเนี่ย เร็วหน่อยยิงปืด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 เลย
อืม ช่วยกันทำงานทุกคนนะครับ ลูกเลื่อย พ่อผูก แม่ตัดลวด กิจกรรมครอบครัว
ย้ายถอนหญ้า
เออ ยายถอนหญ้าอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ กิจกรรมบ้านสวนนะครับผม